สวัสดีค่ะ มียายจอยจะมาบองปลาแดกพี่น้องจ๋า บองปลาแดกยายจอยก็ขั่วใบบักกูด ข่า ตะไคร้ หอมแดงเนาะ หอมแขก แล้วก็กระเทียม มาตำพริกบัดนี้พี่น้อง อยากกินบองปลาแดกพี่น้องจ๋า บองปลาแดกกินก่อนมื้อนี้ บองปลาแดกกินกับปิ้งปลากับลวกผักแซ่บๆ บองปลาแดกยายจอยเตรียมของพี่น้อง ได้ 2 ชั่วโมงแล้วบ่ทันได้บองอยู่ <laughs> จักว่าเตรียมอิหยังแหน่ ขั่วนั่นขั่วนี่ ส่วนนั่นเนาะ ขั่วไฟอ่อนๆ แม่นพี่น้องจ๋า ขั่วนี่ล่ะ ขั่วยากนำขั่วนี่ล่ะนี่ <laughs> มันก็ยังใหม่ยายจอยอยู่ บองปลาแดกพี่น้อง วันนี้บองปลาร้า ปลาร้าบอง ปลาแดกก็สับไปแล้วเนาะ ยายจอยสับฟัง สับเสร็จ มันมาตำพริกมันพี่น้อง พอพริกมันแหลกเราก็จั่งสิเอาเครื่องขั่วนี่ลงตำโขลกใส่กันเนาะค่ะเนาะ พอแหลกแล้วบัดนี้ยายจอยก็สิเอาเครื่องที่ขั่วไว้ลงโขลกใส่กัน ข่า ตะไคร้ ใบบักกูด กระเทียม หอม ลงตำโขลก บองปลาแดกเป็นอีหยังที่ว่า อาหารบ้านๆ พี่น้อง แต่ว่าเฮ็ดยากที่สุดก็แม่นบองปลาแดกนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแล้วกินดีบัดนี้ บ่ว่าบ้านใดเป็นบ้านใด คันว่าแต่เฮ็ดคราวเดียวก็เบิดบองปลาแดก แต่ว่าคันเฮ็ดนั่นเฮ็ดยาก ยากพี่น้อง อาหารคำเว้าง่ายๆ บองปลาแดก บองปลาแดกพี่น้อง ง่ายคักบองปลาแดก แต่ว่าวิธีทำมันบ่ง่ายเด้พี่น้อง สมัยเดี๋ยวนี้มันเฮ็ดปลาแดก เฮ็ดบองปลาแดกนี่ แต่ว่าเครื่องเคียง เครื่องเทศ เครื่องอิหยังแหน่เนาะ ส่วนสิขั่วแล้ว ส่วนสิเฮ็ดนั่นนะเฮ็ดนี่แล้วเนาะ ต้องเตรียมเครื่องเตรียมหยัง ผู้ใดว่าเฮ็ดบองปลาแดกง่ายๆ บ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ บองปลาแดกนี่เฮ็ดยากที่สุด แล้วก็กินง่ายกว่าหมู่พี่น้องเอ้ย กินเบิดไวกว่าหมู่ ผู้ใดก็อยากได้ ผู้ใดก็อยากเอา คันว่าบองปลาแดกเนาะ เฮ็ดยากพี่น้อง แต่ว่าชื่อนั่นง่ายโพด ชื่อเพิ่นเนาะ ปลาร้าบอง ว่าซั่นว่า เฮ็ดขาย ขายดีเป็นตาหน่ายพี่น้องเอ้ย บองปลาแดกนี่ เพราะว่ามันเฮ็ดยาก บ่มีผู้อยากบองกินพี่น้อง อาหารบ้านๆ แต่คนขี้เกียจทำ มันมีหลายขั้นตอนเนาะค่ะเนาะ บ่คือสมัยแต่กี้ สมัยแต่กี้เนาะ เว้าก็ใหม่สมัย แต่สมัยพ่อแม่ยังพุ้นเนาะ แต่ยายจอยเป็นเด็กน้อย กี่บักพริกมาแล้วเนาะ เพิ่นเอาไม้เสียบๆ เนาะ สมัยแต่กี้เนาะ เสียบๆ แล้วไปย่างถ่านพี่น้อง ไปย่างถ่านแล้วไปตำใส่ครก แล้วจกปลาแดกอยู่ไหใส่โลด ใส่ผงชูรสแล้วก็แล้ว สมัยแต่กี้ บ่มีดอกว่าสิใส่หอมใส่หอมนั่นน่ะ หาบ่พ้อดอกพี่น้อง ปลาแดกบ้านๆ สมัยแต่กี้ผู้เฒ่า ปลาแดกกันปลาแดกตอนน่ะ จกออกจากไห ปลาแดกปลาเข็ง ปลาแดกปลาดุกเนาะ สมัยแต่กี้เนาะ เพิ่นก่องปลาเนาะ เพิ่นก่องปลาอยู่นำนา บัดเพิ่นมาเฮ็ดปลาแดกเนาะ เฮ็ดเองเด้ สมัยแต่กี้พี่น้อง มันแซ่บซั่นเด้ล่ะบัด สมัยแต่กี้มันก็แซ่บซั่นเด้ บองปลาแดกเนาะ บ่ายข้าว บัดสมัยเดี๋ยวนี้นี่ โอ้ย บองปลาแดกพี่น้อง จะว่าอีหยังแหน่ หั่นข่า หั่นขิง หั่นตะไคร้ ใบบักกูด น้ำบักขอก บักขาม ซั่วสิแล้วแต่ละอย่างแต่ละแนว ปลาแดกก็ซั่วสิมาสับบัดนี้ แต่ว่าบางคนสมัยซุมื้อเพิ่นก็ซื้อปลาแดกบดมาเนาะ ปลาแดกบดก็บ่กล้าซื้อพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นบดใส่หยังแหน่ เฮาบ่เห็นเพิ่นเนาะ แต่ว่าเพิ่นบดอีหยังใส่ เฮาก็บ่กล้าซื้อกล้าเอา ก็เอาเป็นปลาแดกตอนๆ นี่ล่ะ จ้อยก็ตำเครื่องใส่กันนี่ แล้วพี่น้อง ยายจ้อยก็ใส่น้ำบักขาม ใส่บักขาม บ่แม่นน้ำบักขามดอก บักขามยายจ้อยแช่น้ำอุ่นไว้เนาะค่ะเนาะ โขลกบักขามมันออกส้มๆ จักหน่อยกันพี่น้อง แล้วจั่งเอาใส่น้ำ ใส่ตอนปลาแดกลงไป สูตรไผสูตรมันเด้อพี่น้องเด้อ มักไผมักมันเด้อ บองปลาแดก วิธีเฮ็ดบ่คือกัน แต่ว่าใส่เครื่องแบบเดียวกันล่ะพี่น้อง ผู้ลางคนก็บ่มักสับเนาะ ผู้ลางคนก็บ่มักขิงข่า ผู้ลางคนก็บ่มักตะไคร้ ผู้ลางคนก็บ่มักใส่บักขาม ผู้ลางคนก็มักใส่อันบักเขือเทศเนาะ ใส่บักเขือเทศน่ะมันบูดไวพี่น้อง มันเอาใส่เก็บไว้บ่ได้โดนเนาะค่ะเนาะ ใส่น้ำบักขามนี่มันได้โดน ผู้ลางคนก็มักใส่อันใบผักชีจีนเนาะ ผักชีหอมป้อม แต่ว่ายามกินยังใส่ขนาดพวกหมู่นั้นพี่น้องจ๋า เพราะว่ามันเป็นของเสียไวเนาะค่ะเนาะ ยายจ้อยโขลกมัน อันนี้ยายจ้อยสิปรุงบัดนี้พี่น้อง ใส่แม่ใหญ่ซูจัก 2 ช้อน ย่านมันเค็มพี่น้องจ๋า ยายจ้อยบ่ได้ไปคั่วเด้อ ยายจ้อยเฮ็ดปลาแดกบองสดๆ บ่ได้ไปเฮ็ดสุกอีกเนาะค่ะเนาะ โอ้ย เหนียวตุยๆ เลยพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำ ใส่เนื้อปลาแดกลงไป เหนียว เดี๋ยวซิมมันก่อนบัดนี้ จางพี่น้อง น้ำปลาใส่ จาง จาง จ้อยก็จะออกมาคลุกข้างนอก ใส่ถ้วยคลุกพี่น้อง โอ้ บองหน่อยๆ คือได้หลายแท้บัด สับปลาแดกหน่อยๆ ได้บักหลายเลยพี่น้อง ปลาแดกบอง พริกมันดำโพดพี่น้อง นี่จ้อยขั่วใหม่จักหน่อย ปลาร้าบองค่ะ ปลาร้าบอง ยามได้กิน จ้อยใส่ผักชีหอมป้อม เพราะว่าเฮ็ดบ่หลายเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดบ่หลายได้ใส่ผักชีหอมป้อมเข้าไปเลย คนมันน่ะ โอ้ย เหนียวอุ้ยตุ้ยพี่น้องเอ้ย เหนียวบักคักเลยบัดนี้ นี่ เหนียวตุ้ยๆ เลยพี่น้อง ปลาแดกบองข่อย บ่เอาตำในครก ออกมาคลุกข้างนอก หอมหุยๆ พี่น้อง หอมข่า ตะไคร้ ใบบักกูด ผักหอมชีป้อม กระเทียมหอม โอ้ย คักขนาด หอมหุยๆ มึงบัดนี่ จางพี่น้อง ว่าปลาแดกแกจ้อยปรุงอันเนาะ น้ำปลาใส่แทน บ่แม่นลาบปลาเด้อพี่น้องเด้อ บองปลาแดกข่อยเด้อ บองปลาร้าบองค่ะ ปลาร้าบอง โอ้ แซ่บๆ บอง อันนี้มันต้มแครอทพี่น้อง ผักชีหอมป้อม ดอกแคกำลังลวกอยู่พี่น้องจ๋า ลวกดอกแคก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่บองปลาแดกแกจ้อย มื้อนี้กินแซ่บๆ ลวกกินกับบองปลาแดกหวานๆ แซ่บๆ ลวกดอกแค ดอกแคฝรั่ง ดอกแค โอ้ ลวกหอมหุยๆ พี่น้องเอ้ย กินกับปลา ปลาปิ้งนะพี่น้อง ปลานิล ปลานิลย่าง บองปลาแดก หัวแครอท ลวกดอกแคกินกับบองปลาร้าแซ่บๆ พี่น้อง จากช่องอีสานฝรั่ง ยายจ่อยเป็นผู้เฮ็ด เป็นผู้กินคือเก่าล่ะพี่น้องจ้า ฝากไว้ในเด้อพี่น้อง ฝากช่องอีสานฝรั่ง คลิปผู้เฒ่าเฮ็ดคลิปเด้อพี่น้อง <laughs> ฝากไว้นำกำลังใจ ขอบคุณทุกๆ ท่านเด้อพี่น้องเด้อ มาให้กำลังใจยายจ่อยอีสานฝรั่งแฟมิลี่ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มาพี่น้อง ลงมือกองข้าวก็มีแล้วพี่น้องจ้า